เรื่องมีอยู่ว่า
สวัสดีค่ะ นี่ฮาว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องมีอยู่ว่า อี พี นี้นะ เราไปเจอศัพท์คำหนึ่งมาแล้วเราก็สงสัยความหมาย นั่นก็คือต้วนซิ่วคืออะไร ตำนานตัดชายเสื้อเกี่ยวกันยังไง วันนี้ก็เลยหาคำตอบมาคุยกับทุกคนจ้า ต้วนซิ่วถ้าแปลตามตัวเลยก็คือตัดแขนเสื้อ มีความหมายแฝงว่าชายที่นิยมไม้ป่าเดียวกัน ซึ่งในตอนยุคสมัยนั้นเนี่ย การยอมรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะทุกคน ที่มาของสำนวนนี้มาจากที่พระเจ้าหันอ้ายตี้มีพระนามว่าหลิวซิน อยู่ในยุคราชวงศ์ฮั่นกับต่งเซียนมหาดเล็กในพระราชวัง จักรพรรดิองค์ก่อนเนี่ยชื่อหันเฉิงตี้ก็คือเป็นลุงของหลิวซิน ไม่มีโอรสที่จะสืบต่อราชบัลลังก์ทำให้ต้องคัดเลือกลูกหลานขึ้นมารับตำแหน่ง แล้วคนที่ถูกเลือกก็คือหลิวซิน เข้าตาและเหมาะกับตำแหน่งฮ่องเต้มากที่สุดในตอนนั้น หลังจากที่จักรพรรดิหันเฉิงตี้สวรรคต หลิวซินก็ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้หันอ้ายตี้ หลังจากนั้นหันอ้ายตี้ก็หลงไหลมหาดเล็กที่มารับใช้ภายในวัง ชายคนนี้มีภรรยาอยู่นอกวังอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนอยู่หนึ่งคน นามว่าต่งเซียน ซึ่งอายุน้อยกว่าฮ่องเต้สี่ปี แต่จริงๆแล้วนะทุกคน ฮ่องเต้เนี่ยมีฮองเฮาที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมา และก็ยังมีสนมเนี่ยจำนวนมาก แต่พระองค์กลับตกหลุมรักต่งเซียนถึงกับยอมมอบตำแหน่งใหม่ก็คือตำแหน่งแม่ทัพตำแหน่งสูงสุดทั้งที่ต่งเซียนไม่เคยออกรบเลยสักครั้ง ทั้งสองเนี่ยตัวติดกันมากนอนเตียงเดียวกัน อยู่ด้วยกันตลอดเวลา เวลาออกว่าราชการก็จะอยู่เคียงข้างกัน ไม่สนว่าขุนนางหรือใครเนี่ยจะไม่พอใจกับสิ่งที่พระองค์ทำ ใครที่จะมาทัดทานเรื่องของพระองค์ หันไอตีก็จะสั่งลงโทษหนัก โดยการให้ประหารหรือเนรเทศออกจากพระราชวัง แล้วก็สั่งปลดตำแหน่งออกไปทันที ความหลงไหลที่พระองค์เนี่ยมีต่อต่งเซียนเนี่ย หากต่งเซียนขอสิ่งใด ฮ่องเต้ก็จะส่งมอบให้ทุกสิ่ง ทั้งตำแหน่งให้เหล่าเครือญาติต่งเซียน เป็นใหญ่เป็นโตภายในวัง นอกจากนี้ฮ่องเต้ก็ยังคงสร้างคฤหาสน์ที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่โตพอกับพระราชวังให้ต่งเซียน พร้อมกับทรัพย์สินจำนวนมากมาย การครองราชย์ของพระจักรพรรดิหันไอตี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรให้พูดถึงเลย จนหันไอตี้เนี่ยสวรรคตด้วยโรคหมดเรี่ยวแรง ด้วยวัยพระชนมายุเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปี เสียในอ้อมกอดของคนรักของพระองค์ เหล่าขุนศึกขุนนางน่ะต่างรอคอยเวลานี้ ต่างก็พากันเข้าวัง ส่วนด้านฮองเฮาดำเนินการก่อรัฐประหาร ยึดเอาตาพระราชจัญญากร ว่าราชการโดยการปลดตำแหน่งต่งเซียนออก และเครือญาติของเขาออกจากตำแหน่งให้หมด ตงเซียนรู้ดีว่าชะตาของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากนี้ หลังจากที่เขาสิ้นจักรพรรดิ เขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย สมบัติของตงเซียนที่ได้รับจากฮ่องเต้ถูกริบเข้าวังหลวงทั้งหมด ส่วนญาติของตงเซียนที่เหลือรอดก็ถูกประหารจนหมดสิ้น จบเรื่องราวต้วนซิ่วในสมัยราชวงศ์ฮั่นจ้า ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า อยากรู้อะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย